ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามากินนี่ครับพี่น้อง
กินดิบ
กินสดๆเลยจากเขียง เนี่ยเอามาจากเขียงเลยฮะ
กินได้ไหม หนูกินได้ไหม
กินได้
เย้
วันนี้เชฟช้างมาเองครับท่าน ดูการหั่นก็รู้ครับท่าน
หั่นไหน
น้ำลายเหี้ยพี่น้อง
<laughs> ใครไปน้ำลาย เออเฮ้อ
ครับก็ เบาอยากบอกว่าน้องพี่น้องเนาะว่าการเวลา
ใครปิด
คนที่มีฝีมือพี่น้องสังเกตดูนะพี่น้องดูง่ายเลย ไม่ต้องดูยากดูง่ายพี่น้องดูเอาดูเงี้ยมันต้องอธิบายเลยเห็นไหมเห็นไหม ไม่ต้องอธิบาย ไม่ว่าเราจะหั่นเนื้ออะไรช่างพี่น้องหั่นอะไรช่าง เขาจะ ยังไงอ่ะ
ใครปิด
นี่แหละ โอ้ตับนี่ไม่ถนัดเลย
เอ้ยจักรจีจัง
ไม่กินแต่
นะ
ไม่กินแต่
โอ้ยลุงไม่ชอบ ก็แล้วแต่ไงแต่ว่าลุงไม่ชอบตับไอ้ไม่ใช่พ่อใหญ่เรากินอยู่
อย่าง
ตับ ไอ้หั่นหมดเลยพวกนั้นแต่ว่าตับน่ะลุงไม่ชอบ
ซิมดิ
พ่อ
บ่มีนั่นเหรอ
หนูจักรจี
บ่มีสมมาสั่ง
เนื้อโคปะ เนื้อโค
บ่มีสม
อาจะหนีไปไหนคุณ
สมนี่คืออะไร
นาว
มะนาว
เอา
จะก็ใส่ขมมันตัวเอานี่ใส่ขมนะ
บ้านหลังหลังบ้านเด้
พ่อ
เดี๋ยวเราลองเชฟเชฟ
เนื้อมันเป็นเนื้อโคเลยเนี่ย
ขอกินน้ำ
เนื้อโคนมหรอวะ
พ่อขอกินน้ำ ขอกินน้ำ
เอางัวธรรมดาสิมันปานนี้ติเจ้า
จะรีบไปไหนฮะจะรีบไปไหน
ครับนี่ สังเกตไหม เชฟช้าง แต่จริงๆผมไม่อยากเอ่ยนามนะแต่ว่า
พ่อ พ่อ
การทำ เฮ้ย คนโป๊ะ
ไม่เร็วแล้ว พ่อหนู
แต่ยังรอกินอยู่
พ่อหนู พ่อ หนูกิน
เดี๋ยวดูเชฟช้างเขาหั่นก่อน
พ่อ หนู
โอ้แซ่บบ่ถ้วยมาใส่เอา
โอ้เนื้อใหญ่ก็มีบ่เอา
อ๋อเราปิดให้เนาะ เราปิดให้แล้ว
ใครยายเนี่ย
อืม
ยายมายาย โอ้
โลเล่งกันละ
เหมือนอะไรวะเหมือนไอ้เนื้อไอ้อะไรวะ <coughs> มาจากไอ้อะไรวะ เยอรมันเลยเนาะ
เอาชอบแบบคนนี้พ่อ
ก็ยังว่าเนื้อโคยังว่า เนื้อเขาเลี้ยงดีๆ <coughs> สงสัยมันตายมั้ง
โอ้หอมป่ะ มันน่าจะหอมเนี่ย
ทางอย่างเนาะสุดยอดเลยว่า
เสียบแล้ว
เพราะมันมีมันแตกเนาะ
ซื้ออยู่บ้านไผเนี่ย
เอามานี่เอาข้าวไป
ปลาไหลดี
นี่แหละอะไรนี่แหละ
ใส่เอาปั่น
เขียนชื่อเนี่ย
มีร้านเดียว
เราได้งวดเนื้อดีมาก
ง่วงขอซื้อแต่ง่วงนั้น
อืมมันก็หัวละมันมีมันเสียกนี่
มันมีมันแทรกเนี่ย มันเหมือนโคขุนเลยเนาะ
อืม
ใช่ไหมเพราะว่ามัน
ครับ
ดูมันแทรก
ก็ไม่ใช่หรอพ่อ
นี่พี่น้องเห็นไหมครับ คล้ายๆกับเนื้อโคขุนเลย
อืมเนื้อโคขุนก็คักนี่ละ
อยากกินเหมือนพ่อเลย
พี่น้องสังเกตไหมครับ
กินไม่หรอกอีหลายกินอีหลายจะไปกินดิบว่าดี
อ๋อ
ดีเสียคือเก่า
ไปลวกตัวลวกไหม
ไม่รู้อะ
กินบ่เอ็นมันนะ
ทีนี้ต้อง
ต้องกินสุก
ถ้าอันนี้ต้องนี่ต้องจ้องอย่างนี้นะถ้ากินแล้วต้องกินยาเลยนะลูก
เป็นพยาธิไม่ดีหรอก
ยาขับยา
อยากกินหนู
แต่ไม่แล้วเอา ให้กิน เอา แต่อย่ากินบ่อยนะไม่ให้เอาแก้มให้กินบ่อย
มันเปลือง
อ่ะแม่กินบ่อย ผมไม่อยากกินบ่อย
เนี่ยมีตำอันนี้ละ เสร็จแล้ว
หนูอยากกินเป็น
มาใส่ตัวนี้
ใส่รถใส่บ่
นี่เราบ่มัก
นี่เพียเนาะ
เดี๋ยวไป
อาบน้ำ
แต่นี้ไม่ถนัดว่ะให้อะไรวะ
กลับมันตัวหนึ่ง
ผมไม่ถนัด <laughs> โหอย่างสุดยอดเลยนะ
พ่อหนูขอกินได้มั้ย
กินรส
จิ้มก่อนเซ่
แซ่บ แซ่บเน่าแซ่บเนาะ
หอมเนาะ
หอมปึ๊ดเลย
ใส่มะนาวก็หอมเนาะวะ ถ้าใส่นี่เข้าไปจะตัดมัน
โอ้แซ่บดี โอ้พี่น้องแซ่บ วัวเยอรมัน
ใส่งวแก่เขาละมั้งเขาโลเขามาขายให้
ไม่แต่ว่ามันเหมือนงัวประเทศนอกจริงๆนะเพราะว่ามันมีเนื้อไอ้มันแทรก
เขาต้องเอาข้าวไปใส่เขาต้องเอาแบบนี้เนี่ย ดู
เผ็ดสุดยอดเลย
มังอะไรอ่ะ
เผ็ดเผ็ดเผ็ด วายกินไม่ได้ดอกมันดิบวายกินไม่ได้มันดิบ
แล้วมันมังดิบเหรอ
แซ่บ
แซ่บ
มันอร่อยมาก
อร่อยมากเลย
เอาไส้ไหนดี
นอนคือบ่เสียหรอก
เอาอันนี้นี่ไหม
ลองอีกสักหน่อยนี่ มันแซ่บบ่
ที่เรียกเหมือนตัวอะไรอ่ะ
ใส่บีเลยป่ะหรือไม่ต้องใส่ ใส่แล้วมันขมนี่
เอาไว้ทำอะไรเนี่ยที่เรียกตัวอะไร
โอ้ยไปถามกิน
ตัว เช็ค อ้าว
อันนี้มันผมว่ามันขืนว่ะ
ตับนะ
เป็นราชนี
น็อตไปด้วยเหรอน็อตอ่ะ
ปลาดุกมัน ปลาดุกมัน ไปใส่ ปลาดุกมันจะใส่
อยากว่าที่หัวอยู่เนี่ยจะเขาจ้างยังไงเนี่ย
ชิมตัวมึง ตอนนี้ก็ไปตัดตัว ค่ายังไงเด้ หาได้ตลอด
นุ่มดีก็ยัง
เนาะ
ย่างสุดยอดว่ะ
ย่าง
พ่อ
ย่างสุดยอดเพราะมันมีมันแทรกเนาะ
เต็มเตาอยู่ไป
มันแทรกนี่ กับจิ้มกับวาซาบินะสุดยอดเลยวาซาบินะ
นี่อยู่ด้วย
โอ้โหตัวเนาะ วาซาบิไหม ไอ้สักสองซองพอ
พ่อไปอ่านซื้อจักรยานไหม
ครับ วาซาบิสุดยอดเลย
เอานุ่งเกงแม่
ปกตินะครับพี่น้อง เราจะไม่มีเราซึ่งวัวทุกครั้งสังเกตไหมว่า จะไม่ค่อยมีมันแทรกเลย นี่มีมันแทรก โอ้โหถ้า ขย่างพี่น้องสุดยอดเลย
พ่อหนูไม่ชอบกินผัก
เอานุ่งผ้าแม่
มายืนอะไรตรงนี้มองดิบดี
จะไปค้นเหรียญจับกินเลย
เดี๋ยวบ่าวก็ พรุ่งนี้เช้าจะเดินทางพี่น้อง
เดินทางไปไหนครับ
ไปเที่ยวครับ
ไปด้วย
ไปเที่ยวไหนเชียงใหม่เชียงราย
เทียนแอร์
ฮะ
ขึ้นบิน
เครื่องบินเลยเหรอ
เหมือนเด็กจิ๋วเคยไปอ่ะ
โอ้โหพี่น้องเพราะว่า ลิลลี่เขาชอบเด็กจิ๋ว ก็ขอบคุณครับเด็กจิ๋วที่ว่าติดตามชมเราเนาะ
เด็กจิ๋วจะไปขึ้นอ้าว เห็นจะหำ ขี้โป๊ะ ขี้โป๊ะขี้โป๊ะ ไม่เหมือนรังนกเลย
นี่ตับ
พ่อดูรังนกสิเนี่ยหนูหาเจอ เนี่ย
ลิลลี่เอาพันมันนั่น
เข้มอ่ะ นี่ยัง นี่เคยยังอีก
อีบิอีบิ
โอ
โอ้สุดยอด
เบาดอกเคยเห็น
้
ครับนี่ครับหลานเอามาให้พี่น้องนี่ หลานเอามาให้
พี่เคยไปบ้านใช่ไหม
วาซาบิ วาซาบิ วาซาบิกินเลยสดพี่น้องแซ่บๆโอ้โห โอ้โห
พ่อ
ให้เยอะเลยพี่น้อง
ตอนที่หนูไปบ้านพี่เมย์หนูตอนที่พ่อพาไปใช่ไหม เนี่ย
โอ้พี่น้องสุดยอดเลย
เผ็ดนะ <laughs> พ่อไปเที่ยวคน ไปหาซื้อจักรยานน่ะได้ไหม
พี่น้อง
ฮาสปิ
เอานี่ดีกว่าเนาะ
ปลาแซลมอนซาสปิ
บ้านนอกคอกนาเรายังมีกินอย่างนี้เนาะ เนี่ย
กินกล้าไหมเนี่ยกล้าไหม
เนาะ
โอ้ยนี่จะไปกินมันดิบเออไม่ดี มาไปฝรั่งผ่าละเป็นนุ่งผ่าลูก ไม่นุ่งให้
ไงอีปี
โอ้โห
ไม่นุ่งผ่าละไม่นุ่งผ่า เออ ไม่กินหรอกมันดิบเอ้ยเดี๋ยวสุกไปกินแล้วตาซื้อกินไม่เดี๋ยว
ค่ะ
แซ่บ
ไปหาซื้อจักรยานซื้อตับปลาแบบนะ
ตับ
วันนี้พ่อจะไปแล้วเหรอ
ครับ
เดี๋ยวไปด้วยเด้อ
พี่น้องเห็นไหม รสชาติจะแตกต่างกันมากเลย
มาหนูถือกล้องเอง ถึงแบบนี้เหรอ อร่อยไหม <laughs>
กูว่ากินหัวแท้ละ
โอ้ my god มีนะเว้ยกูชื่อฟันละเปิด
เดี๋ยวไปก่อน
ยุงพาว่ายุงกัดว่า
น้ำตาไหลพี่น้อง สุดยอด เชฟช้าง
มาหนูถือกล้องเอง มา เฮ้ยบึ้นเปื้อ
เอา
อีจะปิ
บอกให้ถ่ายนี้นะ
อีจำปิ
ถ่ายน้ำตาไหลเนาะ
พ่อกินผักอะไรเนี่ย
วาซาบิ กินน้ำตาไหล
ใช่ เยี่ยมมาก
เผ็ดสุดยอดเลย
อีฮัมปิยาม ตึง ตึง
สองสองอีอ่ะ
โอ้ว่าจะตามไปแกมือ
นุ่งขาวแม่แล้ว
ไม่เอา
กินก่อน คิดถึง นี่ก็เสียบ
กินผักเบอร์ลีนี่พ่อน่ะ ให้พ่อแข็งแรงให้ต่อสู้ให้
เสียดายดิ
นี่ใช่ไหม คนที่ไม่กินดิบอะลูกใช่ไหมอายุ60-70ตายแล้ว คนกินดิบอะอายุเป็นร้อย
ไม่ตายเด้อ ไม่ตาย
แล้วส่งตัวเอง
แค่นี้นะครับสวัสดี
ไม่ต้องเลยมานี่เลย
พ่อกินผักอะไรน่ะ
ผักไอ้นี่
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
ครับเดี๋ยวไอ้นี่ครับแล้วก็ ฝากไว้ว่า อย่าลืมติดตามช่อง น้องดีนะครับ
เด็กจิ๋ว
เด็กจิ๋วซุปเปอร์จิ๋ว
ซุปเปอร์จิ๋วสวัสดี
ซุปเปอร์จิ๋ว
ขอบคุณมากครับ
ซุปเปอร์จิ๋วนี่คือใคร
ลิลลี่
เดี๋ยว
มาหนูเปิดเอง
ไม่ใช่ ฝาก น้องชื่ออะไรคะ
ซุปเปอร์จิ๋ว
ซุปเปอร์จิ๋ว เนาะ ก็ฝากขอบคุณเลยนะครับอย่าลืมติดตามชม น้องลีนะ ตอนนี้ลีอยู่ปไหนแล้วคะ
อยู่ป.2อะไร อยู่ป.4อะไรนะ
บ้าแล้ว
อะไรนะ
อยู่ป.1
อยู่ป.1โอ้ลืมไปแล้วว่าอยู่ป.1
ครับยังไงก็อย่าลืมติดตาม น้องลิลลี่นะครับ
หรือชื่อป.1
สวัสดีผู้ชมหน่อยดิ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ครับ
บอกเขาดี
ชื่อ
เออ
อะไรนะ
โอ้ทำไมบื้อแท้ ทำไมบื้อไม่บื้อเหมือนพ่อเลยเนาะ
มันเนี่ยนี่มัน
ชื่อ โอ้ย สวัสดีค่ะ
ครับก็ยังไงก็ขอฝากน้องประภาวรินนะครับ หรือว่าลิลลี่นะครับ
ครับ
อย่าลืมกด subscribe ให้ประภาวรินหรือว่าน้องลิลลี่ด้วยนะครับ
ครับผม
เด็กซุปเปอร์จิ๋วโอเคนะครับ
แกเป็นเด้ง
สวัสดีครับ บอกท่านผู้ชมด้วยว่าอย่าลืมกด subscribe ด้วย
แล้วเราอย่าลืมเปิด subscribe ด้วย
กด subscribe สับตะไคร้
สับอะไรเนาะ
สับตะไคร้
subscribe กับ
ครับก็น้องลิลลี่ก็เป็นเด็กที่ว่า
เป็นพี่พี่บอล
ฮะ
เป็นพี่พี่บอล
โอ้เทวดาสร้างมาเกิดพี่น้องเป็นพี่พี่บอลเป็นน้องพี่บอล
พี่บอลเป็นพี่หนูเป็นน้อง
เหรอเห็นไหมพี่น้องนี่คนมันขี้เกียจ
หนูเคยเล่นขาหนูนะนี่
เนียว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 ต้องไปนอนนะคะ ไม่ขอบคุณผู้ชมเลยเหรอ
ขอบคุณค่ะ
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 ยกมือไหว้สวย
ขอบคุณค่ะ
กินแมงวันตัว
โอเคนะครับก่อนครับที่ชมคลิป
หนูเคยเล่น
อย่าลืมกด subscribe ให้น้องปาพาลินนะครับ หรือว่าน้องลิลลี่นะครับ สวัสดีครับ
เคยเล่นตีเราเนี่ย